สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ลงมาในบ่อเลยครับนะ ลงมาในบ่อเลย ดูกันจะจะตอนนี้อากาศเย็นแล้วครับนะ เหลือเวลาอีกสิบนาทีครับจะถึงห้าโมงเย็น น่าจะเลิกงานครับนะ โอ้ สิบนาทีได้อยู่ครับประมาณสัก สิบเที่ยวครับนะ สองคัน โอ้สภาพกิ๊กเก่านอกนะ Komatsu PC ร้อยยี่สิบขีดหก E ครับนะ เอ อี หรือ เอ อี นะเดี๋ยวไปดูนะ <laughs> ผมลืมว่าต้องไปดูที่หน้าเพจครับนะ แต่รุ่นนี้ไฟฟ้าครับนะ เดี๋ยวต้องไปแอบดูเผื่อจะเขียนผิดนะ แสนแปดล้านแปดแสนนะพี่น้องโทษทีล้านแปดแสนไม่ธรรมดาครับนะ ใส่เจ้าร็อกหน่อย พรรุ่งเรืองครับนะท่านใดต้องการรับถมที่ครับนะขุดสระ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สี่ หก เก้า ศูนย์ ห้าครับนะ เออ เดินก็จะดังหน่อยครับนะ โอ้โรลเลอร์เจ็ดตัวด้วยนะ ร้อยยี่ขีดแปดครับนะ เก่านอกเหมือนกัน แพ็คคู่นี่สามล้านสี่ครับนะ เท่ากับสองร้อยสี่สิบครับนะ นี่น้ำมันนี่เชื้อเพลิงเนี่ยวันละห้าพันนะ เอา ร้อยเก้าห้าครับนะ ใส่เลยลูกพี่ใส่เลย จอดกันเซลซ่าแล้วครับงานนี้ อ้าวผ่านครับนะ โอ้ร้อยยี่สิบแปดนะ ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูครับนะ ดูรุ่นหกก่อน เครื่องยนต์ก็พอๆกันนะครับแรงม้าครับนะ แต่ดูถ้าวัดบูมอาร์ม รู้สึกอาร์มรุ่นหกมันจะยาวกว่านะ นะครับ ลักษณะเหมือนกันไหม ลูกเล่น ผมชอบรุ่นหกกว่าครับนะ รุ่นหกถ้าเป็นรุ่นห้าก็จะคลาสสิกไปอีกอย่างหนึ่งครับนะ นี่ครับ ตักง่ายๆเลย จัดเต็มอุ้มครับนะ จริงแล้วเขาขึ้นอำเภอประโคนชัยครับนะบุรีรัมย์ครับนะ แต่ว่าอยู่แถวแถวพนมรุ้งครับนะ ติดเฉลิมพระเกียรติด้วยครับนะเขาจะหากินแถวประโคนชัยแล้วก็เฉลิมพระเกียรติครับส่วนใหญ่ จะไปไม่ถึงนางรองครับนะ โอ้เจ้าคอมมินคันนี้นิ่งมากครับนะเงียบมากครับนะ เดี๋ยวผมจะเดินจะจะขึ้นไปสำรวจดูว่าเป็นยังไงครับนะ ช่วงล่างเขา ถูกใช้งานมาคันนั้นห้าพันชั่วโมงครับนะ น้อยกว่าเจ็ดสิบอีกนะรุ่นแปดครับนะ เอา หยุดเลยครับนะคันนั้นหยุดเลยครับ ร้อยยี่สิบแปดหยุดเลย เอาเจ้าร็อกครับ จบข่าวไปน้องห้าโมงเย็นครับนะ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ โอ้แรงครับแรง ร้อยเก้าห้าหก เอช อี หนึ่งแปดจุดสองห้าครับนะ เรียเลย เอาป๋าแซะบอแซะบอ ได้กี่เที่ยวป๋าวันนี้ ได้สี่สิบไหม ประมาณ เมื่อวานล่ะ <laughs> เอาแซะก่อนอ่ะเดี๋ยวมาดู อ่านี่ครับกล้องหลังไงตัวท็อปแล้วนะร้อยยี่สิบแปดเจแปน อ่า กานาโมโต้ครับนะแกซื้อมาจากกานาโมโต้โอ้ตัวเลขอะไรยังอยู่เลยครับนะ เดี๋ยวดูช่วงล่างก่อนเนาะ นี่ครับ โอ้เต็มครับนะ ชอบ ชอบ roller เจ็ดตัวนะ โซ่เต็มครับนะ เดี๋ยวมาดูนะ นี่ครับ โอ้เปรี้ยเลย เจแปนครับนะ เขาเขียนว่า เวลาไปดูเพจนะพี่น้องดูเพจอย่างนี้นะ พี ซี ร้อยยี่สิบขีดแปด เอ ซี เอ ซี ก็ไฟฟ้านะ โอ้สองพันแปดครับนะ ติดมาสองพันแปด อ่า โอมาสู่เจแปนครับนะ serial แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้าโอ้ มี เอ ซี ด้วยครับนะ สุดจัดครับนะอ่ะดูบุงกีเขา โอ้ก็ใหญ่อยู่เนาะ ใหญ่เติบอยู่นี่ ห้าจุดห้า พอแล้วครับนะ ห้าพันชั่วโมงเนาะ ไปดูไหม ไปดูชุดแพรเนาะ แห้งสนิทเลยพี่น้องนะ ดูชุดแพรเขาครับแห้งมากครับนะ โอ้เละเลยครับนะ ไม่ผิดหวังครับนะไม่ผิดหวัง ดูโดยรวมเนาะ มีกล้องหลังด้วยครับนะ กล้องหลังครับนะ แล้วก็เฟรมไม่มีผุครับนะ ล้านหกแสนนี่ ลุยงานได้โอ้ได้เงินไปหลายแสนแล้วนะครับ อ่ะ ไปดูรุ่นหกด้วยครับนะ โดยรวมแล้วโอเคยังไม่ได้ดูเครื่องครับนะ โอ้ เริ่มจะเจ็บคอแล้ว ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น หก อี หก อี เฉยๆนะครับนะ สามพัน ชั่วโมงนะซื้อมาได้ปีกว่ากิ๊กเลยครับนะ โอ้ รู้สึกว่าเจ้าของเอ เจ้าของขับเองหรือว่า ญาติญาติขับ ตัวนี้เครื่องคอมมินเป็นรุ่นเลยครับนะ เดี๋ยวสรุปว่าได้กี่เที่ยวครับเนี่ย โอ้ใบแท็กใหญ่ครับนะคันนี้ใบแท็กใหญ่ครับนะ ตอนซื้อมาชั่วโมงบินอยู่ที่ สามพันเองครับนะ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หกพัน นะครับ แต่งขอบสระครับนะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปหน่อย แกแต่งครับผมอยู่ผมอยู่ข้างข้างล่างพี่น้องนี่ครับนะ ลึกเหมือนกันครับนะลงมาเลยโห ซีเมนต์ห้าเมตรบ่เนี่ย ก็ธรรมดาครับนะ เราจะเดินขึ้นยังไงเนาะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้รถทำที่ญี่ปุ่นก็จะแข็งแกร่งนะดูครับนะ ดูบึกบึนแล้วก็ ดูทนทานดีครับนะ สี่สูบ แต่งครับดูผลงานอีกครั้งหนึ่งนะผมอยู่ข้างล่างครับนะ นี่ครับ ขุดสระครับนะ หนึ่งไร่เลยนะหนึ่งไร่เลยครับนะ พรุ่งนี้ลุยกันใหม่ครับนะ โอ้เปรี้ยเลยนะชอบชอบ สิบสองตันครึ่งนะ เอ้ย <laughs> เอา เดี๋ยวเขาจะลงมาครับนะ โอ้ จะเดินลงตรงไหนเอ่ย ฝั่งนู้นครับนะ เออเสียงออดยังดัง โอ้เสียงออดยังดังอยู่ครับนะ ชั่วโมงบินพอๆกันครับนะ พอแกแต่งอีกครับนะ สนใจเข้าดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์นะครับพามาดูเก่านอกญี่ปุ่น สวยจริงๆครับรุ่นหกนะท้ายเขาครับ หรือว่าดูที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับนะ เก่านอกก็อยู่ล้านกว่าเนาะล้านอัพจนเหยียบเหยียบล้านปลายๆครับนะ แต่ว่าคุ้มครับคุ้ม หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่น้องยกเว้นเรื่องเงินครับอ่ะ จบด้วยพรทีมานพรรุ่งเรืองครับนะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ